นั่งดี
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ ช่องพี่เอยกับน้องไอรินนะคะพี่เอยจะมาเล่นของเล่น
ๆรีวิวอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
นี่
ของเล่นขีดเชียร์ค่ะ
มันเป็นอะไรอะคะลูก
มันคือของเล่นค่ะ
ของเล่นอะไรนะ
ของเล่นคิดตังค่ะ
คิดตัง
อ่าเป็นแคชเชียร์ใช่ไหมคะ
ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ไซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
ไหนแล้วพ่อดูซิมันมีอะไรบ้างไหนลองโชว์ซิโอ้โห
นี่ค่ะ มีอะไรบ้างพี่เอแนะนำหน่อยคะมีอะไรบ้าง
อันนี้คือที่คิดเงินนะคะ
ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ฟักทอง
ฟักทองเป็นตาชั่งใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้คือก่อนแรกอันนี้คือค่ะอันนี้คือที่สมมติเอาออกอันนี้คือที่คิดตัง
นะ
อันนี้ คือ
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร
ผัก
ตะกร้าใช่ไหม
แล้วก็อันนี้คือกระต่ายแล้วก็อันนี้คือรถเข็น
รถเข็น
เป็นการคอยดูแล
เอาเป็นคนดูแลอะค่ะมาให้ค่ะให้เพื่อนดูหน่อย อันนี้คือแคชเชียร์เหรอคะ
เค
วางไว้
เชีย
นี่อันนี้มีตะกร้าใช่ไหมคะ ตะกร้า2ใบแล้วก็มีรถเข็น1อัน
อือหือ
เลื่อนได้ไหมเนี่ย ว้าวเลื่อนได้
เล่นได้ไหมอันนี้นี่เรามาลองเรียงดูซิมีตะกร้าสองใบ
นี่ตะกร้า2 ใบ มีอะไร อันนี้คือแคชเชียร์นะคะอันนี้คือตาชั่ง
อ๋อ อ๋อในติดติดเหรอ
ที่ติด อันนี้ที่ติดนะคะ
ที่นะชั่งน้ำหนักเหรอคะ
ใช่ อันนี้คืออะไรคะพี่เอ๋ยเนี่ย อันนี้คืออะไรคะไหนดูเพื่อนๆดูหน่อย ดูได้ไหมคะ
กินไม่ได้ค่ะ
อ๋อ มันต้องใส่ถ่านหรือเปล่าลูก
อ่าใส่ถ่านก่อนมันต้องใส่ถ่านด้วยนี่ใช่ไหมเพื่อเพิ่ม
กด อ๋อใช่
ไม่ใช่
ผิด
<laughs> ผิดคิวผิดคิว
ผิดคิวผิดคิวใส่เลยจะได้ไม่ต้องถือของหนักนะคะ ขอแอปเปิลใหญ่ได้ไหมโอ๊ยกินอยากกินสตรอเบอรี่จังเลย
อันนี้คือไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้มาเพิ่ม สตรอเบอรี่ใหญ่ แล้วก็อะไรนี้ อันนี้คืออะไรคะ
ฝรั่งค่ะ
ฝรั่ง
โอ้ร้านมีฝรั่งด้วย
อันนี้คือฝรั่งเหรอคะ เอาฝรั่งก็ฝรั่งค่ะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแม่ค้าคิดตังค์ให้หน่อยค่ะ
อ่าคิดตังค์แล้วไหนดูมุมแม่ค้าหน่อยสิ
โอ้โหแม่ค้ายกรถเลยอะ
ไหนดูสิคะ แต่งยังไงเอ่ย อันแน่
มันจะเป็นคำศัพท์เนาะ เอาข่มเลยข่มลงไปเลยว่าข่มให้โดนไหมอันนี้ น่า เอาวางไว้ตรงตาชั่งก็ได้ค่ะ โอ้ย
อืม
นี่
อ๋อ 1 บาท
อาจะถ่ายจ่ายเป็นเงินยังไงดีคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะแม่ค้า
ไม่ใช่ยังไม่เสร็จ
เอาลงโอเคขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อืมยังไม่เสร็จเหรอคะอ่าไหน
โอ้ติดหลายรอบซะด้วย
อ๋อ
แล้วก็หมุนหมุนโอ้โห
ติดแล้ว ติดอีกทีนึง
โอ้โหหลายรอบเนาะ
ติดอีกทีนี้จะเสียเงินเยอะหรือเปล่าเนี่ยคนเรามาซื้อเนี่ย
ติดหลายรอบ ทั้งหมดกี่บาทคะแม่ค้า
69 บาทค่ะ
69 บาทใช้บัตรได้ไหมคะ
ได้ค่ะลอง
โอเคค่ะครั้งนี้น่าจะได้แล้วนะคะ
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านอีกแล้วโอ้โหทำไมบัตรเต็มตลอดเลยอ่ะ69 บาท ติดแม่ค้าไว้ก่อนได้ไหมคะมีอยู่40 บาท <laughs> ได้ไหมคะโอเคแม่ค้าใจดีซะด้วย
เอาใจดีด้วย
หมดเงินหมดยัง
หมดแล้วค่ะเกลี้ยงแล้วค่ะ
<laughs> หมดแล้วค่ะ เงินหมดแล้ว
ใช้บัตรได้ค่ะ
อ่ะใช้บัตรได้แล้ว
อ๋อเจ้าบัตรด้วยคือไม่ให้ติดเลย
ไม่ให้ติดเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะตอนเรียนอยู่
อ่าโอเคอ่าบัตรไปด้วยค่ะ
นี่ค่ะ เอาบัตรไปด้วยก็ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
อ้าวไม่ให้ลดราคาให้เหรอคะเหลือ40 บาทจาก 69ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ารถเก็บเงินก่อนค่ะ อืม
ว้าว ว้าว
โอ้โหปิดร้านหรือยังคะเนี่ย
กินแล้วจ้า
ว้า
บ๊ายบา
วโอเค
ยเดี๋ยวมาซื้อใหม่นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยค่ะ
หวังติดตามกำลังใจให้ช่องพี่เอกันน้องไอนะคะบ๊ายบาย